สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาเริ่ม challenge ตัวเองใน Day one หรือวันที่หนึ่งนะคะ ด้วยการสรรคัดสรรสมุนไพรที่ในสายตาของเราแล้ว ถือเป็นสมุนไพรหายากถึงยากมากนะคะ เราจะไม่เรียงลำดับนะ แล้วแต่ว่าเราสะดวกหรือเราพร้อมที่จะเริ่มถ่ายต้นไหนเราก็จะถ่ายไปเลยโดยไม่เรียงลำดับจากยากที่สุดอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าเรื่องของความหายากเนี่ย มันยากใครยากมัน บางคนไม้ที่เราว่าหายากเขาอาจจะบอกว่าหาง่าย เพราะมันเป็นไม้ประจำถิ่นของเขา หรือบางต้นที่เขาว่าหายากมันอาจจะง่ายสำหรับเรา เพราะเราอยู่ในวงการหาต้นไม้หายากมาสิบกว่าปี แล้วก็อยู่ในวงการภูมิปัญญาสมุนไพรมายี่สิบกว่าปี วงการนี้ก็คือโลกของเราเองนะคะ This is my world ไม่ใช่ว่าจะต้องไปคุกคีกับคนอื่น แต่เราอยู่ในโลกที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรและภูมิปัญญาไทยมามากกว่า ยี่สิบ กว่าปี เพราะฉะนั้นยากเราอาจจะง่ายคนอื่น ยากคนอื่นอาจจะง่ายเรา นะคะ มันก็แล้วแต่ แต่ใครที่คิดว่าต้นนี้โอ้ยฉันเจอบ่อยหาง่าย ลองกลับไปดูนะคะว่า เขายังอยู่ไหม เพราะตอนนี้บ้านเมืองมันขยายตัวขึ้นไปไวมาก เพราะฉะนั้นแหล่งที่อยู่ของต้นไม้ก็จะต้องถูกทำลายลงไปเรื่อยๆเป็นธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันหาง่าย มันอาจจะยากแล้วก็ได้ ก็อย่าลืมกลับไปดูกันนะคะ ตัวแรกที่เราขอประเดิมเลย ต้นนี้เรารู้จักเมื่อเกือบสิบปีมาแล้ว คือรู้จักเห็นต้น แต่กว่าจะได้มาครอบครองเราใช้เวลา อืม มากกว่าห้าปี ในการเสาะหาที่จะเอาสายพันธุ์มาไว้ในครอบครอง เราก็เดินทางไกลมากกว่าหกร้อยกิโลไปกลับนะคะ เพื่อที่จะไปเอาเขามา เรียกว่า <laughs> ถ้ามองในแง่ของการลงทุนไม่คุ้มเลย แต่ความคุ้มมันอยู่ที่ว่าได้ครอบครองไม้ต้นนี้ นะคะ แล้วเราเชื่อว่า เป็น rare item ตัวหายากตัวหนึ่งเลย นะคะ ไม้ต้นนี้ก็คือต้นสมอนั่งหรือสมอเตี้ยค่ะ มีไม่กี่จังหวัดไม่กี่พื้นที่ที่จะมีต้นนี้ จริงๆเขาไม่ได้ต่างจากสมอธรรมดามากมายนัก แต่เราชอบเขาตรงไหนรู้ไหมคะ ความสูงของเขาน่ะ คือต้นของเขาอะความสูงแค่ประมาณ เมตรครึ่งสองเมตรน่ะ คือ ต้นต้นเตี้ยนิดเดียวก็เริ่มออกลูกอะ เราว่ามันโคตรคลาสสิกเลยแล้ว มันเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่ออกลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆลูกของเขาก็จะเหมือนกับสมอไทยปกติเลยเพียงแต่ลูกเล็กกว่าแล้วก็ความที่ต้นเล็กกว่ามันก็ไม่ดกเท่าแน่นอนแต่ถือว่าเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่สำหรับเราแล้วแม่งหาโคตรยากเลย อ่ะ กว่าที่เราจะค้นเจอ ข้อมูลที่เกี่ยวกับเขานะคะ อันนี้ มีพูดถึงในสารสารานุกรมสมุนไพรไทยเล่มสี่กกยาอีสาน เขาเรียกต้นนี้ว่า สมอนั่งนะคะ ชื่ออื่นถ้าทางเหนือเรียกมะนะ ถ้าทางภาคกลาง หรือภาคเหนือเรียกว่าสมอค่อม นคร นครนี่อะไรอะหนองคายเหรอ หนองคายเรียกสมอเบี้ย นะคะ นี่คือลักษณะดอก และลักษณะผลแห้ง อันนี้ ลักษณะของ ผลสด นะคะ คำบรรยายบรรยายเอาไว้ว่า สมอนั่งเป็นไม้พุ่มความสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาล ไอ้เรื่องขนกับกล้องธรรมดาที่ไม่ <laughs> กับกล้องมือถือธรรมดานี่คงค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปใบหอก เขาบรรยายว่าใบเดี่ยวเรียงสลับนะ แต่ว่าในไม่ว่าจะเป็นในรูปหรือในตัวอย่างที่เรามี มันค่อนข้างออกตรงกันข้ามนะคะคนอื่นว่ายังไง พอดีในรูปนี้เขาก็มีน้อย แต่ไอ้ที่มีอยู่มันก็ออกคู่ตรงกันข้ามนะ <laughs> รูปใบหอกหรือรูปวงรีหรือรูปขอบขนานแกมวงรีความกว้างอยู่ที่ สองถึงสี่ เซนยาวที่ สี่ถึงเก้า เซนดอกช่อกระจะเชิงรถรูปทรงกระบอก ออกรวมเป็นช่อแยกแขนงที่ซอกใบ ดอกย่อยจำนวนมากขนาดเล็กไม่มีกลีบดอกกลีบเลี้ยงสีเหลืองผลสุก รูปทรงรีหรือเกือบกลม ยาพื้นบ้านอีสานนะคะ ใช้ผลแห้งผสมผลสมอดีงูและผลสมอไทยอย่างละ สามถึงสี่ ผลต้มน้ำดื่มเป็นยาถ่ายเรายังไม่มีเวลาหาเพราะเห็นอาจารย์วุฒิวุฒิธรรมเวชท่านได้บรรยายไว้ในคลิปวิดีโอของท่านว่ามันเป็นสมอที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วหายากมากแล้วก็มีอยู่ในตำราโบราณซึ่งเราก็ยังหาไม่เจอว่าตำราโบราณเหล่านั้นน่ะมันคือเล่มไหนบ้างก็เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นการบ้านนะคะ เพื่อหา ตำรับยาที่ คนโบราณหมอยาโบราณท่านเคย เข้ายาสมอนั่งแต่จริงๆแล้วก็คงจะเป็นตำรับยาประจำท้องถิ่นที่มีไม้ต้นนี้เพราะว่า เห็นอาจารย์วุฒิท่านว่าสรรพคุณทางยาก็ไม่ได้ต่างจาก ต้นสมอปกติหรือสมอไทยนะคะ ก็ถือว่า ต้นนี้คือไม้ในดวงใจที่หายากมากสำหรับเรา ในลำดับ ที่หนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ได้เรียงจากยากสุดไปหาง่ายนะ เอาเท่าที่เราสะดวกแล้วก็มีรูปภาพหรือมี ภาพประกอบมีข้อมูลประกอบที่พร้อมที่จะถ่ายก็ จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ยังไงใครที่สนใจ เราฝาก ฝากเอาไว้นิดนึงค่ะ เพราะเราเองเราก็อยากรู้ว่ายากสำหรับเราน่ะ มันยากสำหรับคนอื่นไหม หรือมันง่ายสำหรับคนอื่น อยากให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปคลิปเนี้ย ช่วยคอมเมนต์ ให้คะแนนต้นนี้หน่อยว่าสำหรับท่านแล้ว ยาก หรือง่ายนะคะ ถ้าใครขี้เกียจเขียนก็ขอแค่ว่าถ้าท่านคิดว่ายากสำหรับท่านเหมือนกัน พิมพ์ยอยักษ์ค่ะ ถ้าใครคิดว่าโหง่ายเลย งองูค่ะ ง่ายหรือโคตรง่ายก็พิมพ์งองูนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คอควายมา <laughs> เจอคอควายเข้าไปสักตัวสองตัวนี้ใจฝ่อไปเหมือนกัน นะคะ ยังไงก็ ช่วยฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นข้อมูลสถิติด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วประเทศ หรือมีความรู้ข้อมูลสมุนไพรว่าในแหล่งต่างๆเนี่ย แต่ละที่มีอะไรมากหรือน้อย ยังไงก็ฝากมานิดนึง ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้ว ง่าย ถ้าหาง่ายสำหรับพื้นที่ของท่าน ให้พิมพ์งองูมา ถ้าคิดว่ายาก โคตรยาก ก็พิมพ์แค่ยอยักษ์มานะคะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการที่จะ challenge ตัวเองทำให้มันครบ ร้อยแปดพันพืชสมุนไพรหายากในมุมมองของร้านวรากรสมุนไพร สำหรับตอนแรกก็ คงจบลงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดสารพัดกดหรือว่ากดแชร์ด้วยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการจัดทำ คลิป ดีๆ ในการสรรหาสมุนไพร พืช ที่เป็นทั้งทรัพยากร เป็นทั้งความภาคภูมิใจ เป็นทั้งหนึ่งในปัจจัยสี่ แล้วก็อาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจ ของชาติเราหรือของอนาคตของโลกก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด สวัสดีค่ะ